สามัญนะสักคุมมาป่ะเอาจะอย่างคันง้าโกสလုံးบามิโซใจเอาเนาะทออูถูไกนตีมออือมือและชออูชูมออูมูชูมูลักกุเหมี่ยวถาติงออองมออูมูงอมูลักกุกวยตีพอออพอดอีดี้พอดีกติโลเปรโลอย่างในเบยอ่ะเนาะมออามะขอออขอมาขอ ขออ <paling S 1> ือคือออะอะรอไอไรคืออะไรพอเอเพดออุดูลอเอเลดูแลบอเอเบมองือมือเบมือล้วพิจนรณาเนาะขอเอแหไปกุวอเอเวลออาลาวีลาอเฉยจะรู right? ้กับพิจารณาอยู่ซับไปไหเนาะชอวยชูจออไใจชูใจถออือถือออะอะ รอไอไรชูใจถืออะไรชอูชูจอยใจชูใจถออูถือบออโบถือโบน้อยในมอือมือในมือชูใจถือโบในมือชอูชูจอยใจช,ชูใจชอูชูบโอโบชูโบชูใจชูโบมอมาน้อยนีมานี่ น้อยเล่ด่ดูแลดูบโบโน้อยนายมือมือโบอนายมือชูชู่อยใจชูใจมานีเล่ดูโบนายมือชูใจอัดจะต่อไปเนาะโมฮัมมาน้อยนี่มานีโบอเอเบม,อมือเบ,อม,อบอมือขอขอบอโบขอบู มานีแบมือขอโบโตโชชูคอคอโตชูคอดาวดูโบโบดูโบโตชูคอดูโบโตโตจออาจจะอเอาเอาโตจะเอาโบโบน้อยในมอมือโบในมือโชชูใจใจชูใจ โตจะเอาโบในมือชูใจมอามาหน้อยนี่มานีออุดุตอูโตดูโตมานีดูโตช้าโล์มาบ้างมน่อยนะสองจีแมะชูใจถืออะไรชูใจถือโบในมือชูใจชูโบมานีแลดูโบในมือ ชูใจมานีเบมือขอโบโตชูคอดูโบโตจะเอาโบในมือชูใจมานีดุโตกับยาวมาปาเดสจะเป็นเรื่องจริงัะไีกูจะลงมาบอกมันในสูตรเดี่าวใช่ไหมเนาะปีจอขอดูชูมือถือดีงอมือ พอดีถือกระทะกาโรกระกระการในล้านในแต่บีเดียวทำไมเนาะกระถือกระทะเคล้าที่มาจตวรรษนัทเดมีบีตราตันชินเนี่ยมาดูเนาะจะมาขอเอามือถือ